ผึ้งน้อยมหัศจรรย์วันนี้ ขอเสนอคำว่า
มุ่ง
มุ่ง
มั่น
มั่น
มุ่งหมายถึง ตั้งหน้าตรงไป ตั้งใจแน่วแน่
มั่นหมายถึงแน่น หมายถึงแน่นอนไม่เปลี่ยน
มุ่งมั่นก็คือ
พุ่ง
พุ่งตรงไป
ไม่
ไม่มีเปลี่ยนแปลง เริ่มที่มีใจรัก
แต่ต้องพากเพียรมันก็ไม่ง่าย
ถ้าไม่มุ่งมั่น มันก็แกว่ง มันก็ไขว้เขว
มันก็อาจหมดใจ
ล้มเหลวไม่เป็น
ล้มเหลวไม่เป็นท่า
มุ่งมั่น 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 มุ่งมั่นมุ่งมั่น
หยุด จะรีบไปไหน เล่นกันก่อนสิ
แต่เรามีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ
จะเครียดไปทำไม เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า
แต่ยังไงเราก็จะไป มุ่งมั่น
แน่ใจเหรอว่าไปทางนั้นแล้วจะดีน่ะ
รู้น่าว่าไม่ง่าย แต่ก็พยายามทำเต็มที่อยู่นี่ไง
เลิกไปเถอะ จะได้ไม่เหนื่อยไง ไปเล่นเกมกับเราดีกว่า
ไม่ เรามุ่งมั่น จะเหนื่อยแค่ไหน เราก็จะไปให้ถึง
โอ้โห อะไรก็ฉุดไม่อยู่ ถ้ามุ่งมั่นจริง
พี่คะ รู้ไหมคะ ว่าอาชีพอะไรธุรกิจรัดตัว
อาชีพอะไรเหรอครับ
ขายเข็มขัด
แล้วบัวรู้ไหมครับว่าอาชีพอะไร ให้รักษาอะไรก็ทำหายหมด
อาชีพอะไรเหรอคะ
หมอครับทำให้หายเป็นหน้าที่หลัก
ถ้าอย่างนั้นมีอาชีพหนึ่งมานำเสนอ แต่ต้องตื่นแต่เช้าหน่อย แล้วก็เดินทางทุกวัน พีคสนใจไหมคะ
น่าสนใจอาชีพอะไรครับ
ผู้ช่วยนักบินค่ะ
สายการบินไหนครับบินเครื่องอะไร
ไม่ต้องขึ้นเครื่องค่ะ เดินเอา
นี่ผู้ช่วยนักบินแบบไหนครับ
ผู้ช่วยนักบินทบาท เดินตามช่วยหิ้วข้าวกลับวัด
วันก่อนผึ้งน้อยปั้น ผึ้งน้อยแก้มกอด ได้ช่วยคุณลุงสมชายทำแปลงผักธรรมชาติ ไว้ที่ดินแดนผึ้งน้อยมหัศจรรย์ วันนี้ทั้งสองจะมาช่วยคุณลุงทำอะไรกันนะ นั่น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 เห็นผึ้งน้อยปั้นอยู่บนแปลงผักด้วยค่ะ ว่าแต่ผึ้งน้อยปั้นทำอะไรกันคะนั่น ลองเดาดูไหมคะเพื่อนๆกอไก่ กดดินให้เสมอทั่วแปลง ขอไข่เตรียมแปลงเพื่อจะลงต้นกล้า คอควายหาไส้เดือนกิ้งกือ
โอเคครับ นี่คือแปลงผักที่เราได้ทำกันไว้นะครับ และตอนนี้เราก็จะมาใช้แล้วนะครับ เราจะมาใช้ปลูกผักกัน แล้วก็มีหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็จะเราก็จะมานั่งพักกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้เรามาทำงาน
ทำอะไร
ก็มาเด็ดหญ้าทิ้งไง
อ๋อ เด็ดหญ้า
ในแปลงผักสิปั้น
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วค่ะ ผึ้งน้อยปั้นกำลังเตรียมแปลงเพื่อจะลงต้นกล้า ก่อนอื่นที่เราจะลงมือปลูก เราต้องสำรวจแปลงของเราให้ทั่วก่อนค่ะ ว่ามีต้นหญ้าหรือวัชพืชขึ้นอยู่หรือไม่ หากมี เราต้องกำจัดทิ้งก่อนที่เราจะลงมือปลูกต้นไม้ต้นใหม่ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะแย่งอาหารและแร่ธาตุในดินทำให้ต้นไม้ไม่งามค่ะ
อันนี้เป็นต้นผักบุ้งที่ถอนรากไม่ขึ้น
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จแปลงที่หนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปด้านนู้นกันค่ะ ซึ่งเยอะกว่าแปลงนี้อีกค่ะ
เหลืออีกสามแปลง
เวลาผ่านไปท่ามกลางแสงแดดที่ร้อน ในที่สุดผึ้งน้อยปั้นและผึ้งน้อยแก้มกอด ก็ถอนต้นหญ้าและวัชพืชสำเร็จค่ะ จากนั้นก็เตรียมไปเลือกหาต้นกล้ามาลงปลูก ไปดูกันว่าผึ้งน้อยปั้นและผึ้งน้อยแก้มกอดเลือกต้นอะไรมาปลูกในแปลงผักธรรมชาติค่ะ เป็นต้นมันญี่ปุ่นนี่เอง ที่วันก่อนผึ้งน้อยบ้านนาอยากจะปลูกกันค่ะ
เอ่อ หลังหลังจากที่เราขุดได้เป็นหัวตัวหนึ่งนะใหญ่ๆปุ๊บทีนี้เราจะมา เอาขยายพันธุ์กันไปปลูกที่บ้านผึ้งน้อยกัน
ค่ะ
โดยเราจะเอายอดเนี่ย ยอดที่เอายาวๆนะ เราเลือกยอดเลย อ่าเอาเอาคนคนละที่ช่วยถือหน่อยครับ
ครับ
เนี่ยเราจะยอดเนี้ย เนี่ยเราสามารถที่จะไป เนี่ยเนี่ยมีมันมีรากด้วย เนี่ย
ครับ
มีรากปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาเนี้ยตัดไปได้อะไรขออีกนะ
ตัดตรงไหนอะครับ
เนี่ยตัดตรงนี้เลย เป็น เนี่ยแล้วเราสามารถตัดนี้เนี่ยไปไปขยายพันธุ์
ครับ ได้สี่
เออได้ทั้งสี่ต้น
ครับ
เนี่ยก็อย่างเงี้ยเราก็ไปเนี่ยขยาย ขยายพันธุ์ได้เลยเงี้ยหนึ่ง
แบบนี้ป่ะครับ
นะ สอง แล้ว ช่วงตอนที่เราเราจะชำปุ๊บเนี่ย นะจะชำปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้อง เอ่อเอาลิดใบออกสักหน่อย นะเนี่ยเพราะเพื่อให้มันคายน้ำได้น้อยๆอย่างเงี้ยไอ้ใบก็ได้แค่นี้ โอเคแล้วก็ชำรากมันจะออกตามเนี้ย ตามช่วงนี้ นี่ใช้ได้แล้วครับ อ่ะ
แบบนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยว อ๋อได้ได้ทีนี้เราก็มาแต่งยอดหน่อย แต่งยอดปุ๊บเนี่ยก็มีเนี่ย เราก็เนี่ยเอาออก เอาเอาให้ให้เห็นลำ
ครับ
เห็นเครือพยายามเอาใบออกเห็นเครือ
เมื่อฟังคุณลุงสมชายแนะนำเสร็จแล้วผึ้งน้อยปั้นก็ขอลงมือทำคัดเลือกกิ่งที่จะนำไปปักชำด้วยตัวเอง เล็งใหญ่เลยผึ้งน้อยปั้น เผลอแป๊บเดียวกิ่งมันญี่ปุ่นที่พร้อมนำไปชำก็เต็มตะกร้าเลยค่ะ หลังจากที่เรากำจัดวัชพืชและเตรียมกิ่งมันญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วคุณลุงย้ำว่าก่อนจะชำกิ่งมันญี่ปุ่นลงในแปลงเราต้องปรับอุณหภูมิดินโดยการรดน้ำให้ทั่วดินที่อยู่ในแปลงวิธีนี้จะทำให้ดินโดนแดดมาทั้งวันเย็นขึ้น และดินก็จะนุ่มตัวทำให้รากที่งอกใหม่ยึดเกาะดินได้ดีค่ะ
เรามีอุปกรณ์ใหม่แล้วนี่ค่ะ ลุยเลย
รดน้ำไปสักพักเหมือนไม่ทันใจผึ้งน้อยปั้นผึ้งน้อยแก้มกอด ทั้งสองคนเลยหาอุปกรณ์ทุ่นแรงอันใหม่ค่ะ
โอเคพอพอแล้วชุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาชำกันเลยโดยเราจะใช้ไม้
ครับ
แข็งๆเนี่ย
นี่ครับผมมี
อ๋อโอเคเนี่ย ประมาณห่างประมาณสักคืบหนึ่งก็ได้ นะ เริ่มเนี้ยสักสองแถวนะ
ครับ
สองแถว เริ่มตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้แค่นี้
โอเคครับ
อ่ะ แล้วก็แล้วก็ชำลงไปเลย
มาเริ่มกันเลย
อ่า อ่าเริ่ม เนี่ยพอเสร็จแล้วจิ้มไปก่อนแล้วก็แบบนี้เลยครับ นะคือเป็นรูๆแล้วก็เราแท่นั้นลงไป
คุณลุงคะ แล้วต้องห่างกันประมาณกี่เซนเหรอคะ
คืบหนึ่ง ประมาณคืบหนึ่งประมาณนะ อาจจะ สั้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาอันนั้นโอเคประมาณนี้ ใช้นี้ใช้ได้ใช้ได้
คุณลุงสมชายครับ แล้วอย่างนี้ทำไมเราต้องเว้นตั้งคืบหนึ่งอะครับทำไมเราไม่ปักให้มันชิดๆกันนะครับ
ผมไปถึงว่าถ้าชิดๆปุ๊บเนี่ยหัวมันจะแตกแตกปุ๊บแล้วมันจะติดกันปุ๊บแล้วก็มันก็แย่งอาหารกันปุ๊บหัวมันจะไม่โตเล็กแล้วก็พยายามกำลังดีเนี่ยมันแล้ว
ครับ
มันได้กินอาหารได้เต็มที่แล้วหัวมันจะได้โตขึ้นก็ขนาดนี้กำลังดี
ให้หัวมันโตเหมือนที่แปลงดูนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ขั้นตอนนี้ผึ้งน้อยปั้นและผึ้งน้อยแก้มกอดก็ร่วมมือด้วยช่วยกันค่ะ คนหนึ่งวัด คนหนึ่งชำ สามัคคีกันดีจังเลยค่ะ แบบนี้งานสำเร็จอย่างรวดเร็วแน่ๆเลย เมื่อปักชำทั่วแปลงจนเสร็จ ก็ต้องรดน้ำให้ทั่วแปลง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดิน และต้นมันญี่ปุ่นค่ะ ตรงนี้งดใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงที่เป็นกระป๋องน้ำเมื่อสักครู่นะคะ เพราะน้ำที่รดจะมากและแรงเกินไปค่ะ กิ่งมันญี่ปุ่นยังอ่อนแออยู่ค่ะ คุณลุงสมชายแนะนำว่าต้องใช้บัวรดน้ำที่น้ำออกเป็นฝอยๆค่ะ ในที่สุดผึ้งน้อยปั้น ผึ้งน้อยแก้มกอด และคุณลุงก็ช่วยกันปลูกมันญี่ปุ่นได้สำเร็จค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ต้นมันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นออกหัวเมื่อไหร่จะพาเพื่อนๆมาขุดพร้อมกันแน่นอนค่ะ
มัน มา ไม้ ไหน
ไม่ใช่ไม้นี้ ไม่ใช่ไม้นี้
อ๋อ มันมาไม้นี้
เด็กคนนี้ เวลาขึ้นไปที่สูงสูง ความกดอากาศเปลี่ยน เขาก็จะ จุด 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 ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะ หู อื้อ
อ๋อ มันมาไม้นี้ หูอื้อ
คำว่าอื้อเป็นภาษาปาก แปลว่ามาก เช่น มีอยู่อื้อ รวยอื้อ ส่วนหูอื้อ จริงๆแปลว่าหูเกิดไม่ได้ยิน หรือมีเสียงดังอยู่ในหู ถ้าเกิดตอนขึ้นที่สูง เช่นขับรถขึ้นเขา หรือขึ้นเครื่องบิน นั่นเป็นเพราะความดันอากาศเปลี่ยน ทำให้ท่อในหูตีบ วิธีแก้ให้หาวหรืออ้าปากกว้างๆ กลืนน้ำลาย เพื่อปรับความดันอากาศในหู ก็จะหายหูอื้อ
ดวงตาเปรียบเหมือนหน้าต่างของดวงใจ
แต่นี่ดวงตาใคร กลมโตวาววาม
หูมีไว้ฟัง
แต่หูคู่นี้ช่าง
ยาวจัง
ยาวจัง น่า
น่าแปลกใจ
ใจ
และนี่คืออีกหนึ่งลักษณะซึ่งไม่ซ้ำใคร
ไม่รู้มีทำไม หางสั้นๆ จุนจู
มาชมเรื่องของกระต่ายน้อยที่ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงในป่า
เขาอยากดูสง่างาม เพราะจะต้องไปเป็นตัวแทนกระต่ายออกไปเต้นรำ
ฉันเป็นกระต่ายขาว ตาวาว สดใส หูฉันสวยจัง ขาแข็งแรงว่องไว แต่แหมทำไม หางจึงสั้นกุดจัง หางสั้นๆ หางกุดกุด หางสั้นๆ หางกุดกุด น่าอายที่สุดเลยเชียว
ในป่าไม่มีห้างสรรพสินค้าให้ซื้อหาเครื่องแต่งตัว
กระต่ายน้อยจึงไปขอให้เพื่อนๆ ช่วยขอยืมหางลิงไปใช้สักวัน
ฉันคือกระต่ายขาว ตาวาว สดใส หูฉันสวยจัง ขาแข็งแรงว่องไว แต่แหมทำไม หางจึงได้สั้นกุด หางสั้นๆ หางกุดกุด หางสั้นๆ หางกุดกุด น่าอายที่สุดเลยเชียว ขอยืมหางหน่อย ขอยืมหางหน่อย พรุ่งนี้ค่อยคืนให้นะพี่ลิง จะเปลี่ยนเป็นหางยาวใครเห็นร้องว้าวมองแล้วต้องเหลียวขอยืมได้ไหมใช้แค่วันเดียว
แต่ลิงไม่เอา
ไม่ยอมให้ยืม
ให้ยืมได้ไง ฉันขาดหางไม่ได้ หางยาวๆไว้เหนี่ยวกิ่งไม้ โยนตัวตามใจ เหมือนกายกรรม หางลิงของลิง ลิงใช้ประจำ ห้อยโหนหัวขมำ แกว่งไกวไปมา
ลิงไม่ยอมให้ขอยืม
เพราะต้องใช้หางช่วย
ยึดเกี่ยวกิ่งไม้
ยามโหนโยนตัว
หางลิงเปรียบเสมือน
มืออีกมือนึงเลยนะคะ
แล้วจะให้กระต่ายยืมไปได้ยังไงล่ะ มาที่นี่ใช่เลยขอยืมพี่วัวก็แล้วกันพี่วัวตัวโตมีตั้งสี่ขา
คงไม่ต้องใช้หางช่วยเวลาไปไหนมาไหนเหมือนลิงหรอก
ขอยืมหางหน่อยขอยืมหางหน่อยพรุ่งนี้จึงค่อยคืนนะพี่วัว จะเปลี่ยนหางให้ยาวใครเห็นร้องว้าวคงเหมาะกับตัว
แต่
วัวไม่ตกลง
ตอบเสียงเข้ม
ให้ยืมได้ไง ฉันขาดหางไม่ได้เธอคงไม่รู้เธอคงไม่คิด ว่าเจ้าตัวกระจิตคือแมลงหวี่แมลงวันคอยตามตอมติดจนฉันละคายคัน ทั้งคืนทั้งวันเดือดร้อนเหลือทนแต่วัวมีหางปลายเป็นฟูฟู ช่วยปัดได้ไม่บนโบกหางสะบัดไล่ ไม่ต้องทุกทนสะบัดล่างปัดบน ไร้แมลงวันกวนใจ
หางที่มีปลายเป็นพู่ของวัวเอาไว้ปัดแมลงวันแมลงหวี่ที่มาตอมกวนใจ
ดังนั้นกระต่ายจึงไม่ได้หางของวัวเช่นกัน
กระต่ายไปหาหมาจิ้งจอกเป็นรายต่อไป
หางจิ้งจอกเป็นพวงสวยงามดี พี่หมาคงไม่ใช้ประโยชน์อะไรหรอกนะ
ขอยืมหางหน่อยขอยืมหางหน่อยพรุ่งนี้พี่ค่อยมาตามมาทวงหางเป็นพวงพวงพี่คงไม่หวง
ฉันใช้ยาม ง่วงทุกคืนเป็นประจำคนมีผ้าห่มส่วนฉันใช้หาง กอดนอนอุ่นร่างกลางดึกแสนหนาว หางเกิดมาพร้อมตัว อย่าเปลี่ยนมั่วนะเจ้า หางเธอหางเราย่อมเหมาะแก่ตัวเอง
พี่จิ้งจอกไม่ยอมให้กระต่ายขอยืมหาง
เพราะเขาต้องใช้ห่มนอน
อืมใช่ กระต่ายน้อยจะต้องไปงานเต้นรำทั้งทั้งที่หางสั้นๆ
หางกุดๆงั้นเหรอ
เพื่อนสัตว์ทั้งสามจึงปลอบโยนและอธิบายว่า
ธรรมชาติสร้างทุกอย่างลงตัวเหมาะสมแล้วจงภูมิใจไม่ต้องอาย
หางของลิง ไว้เกาะเกี่ยวตัวโหนห้อย
หางของวัวดีไม่น้อยโบกปัดสะบัดไล่แมลงวัน
หางจิ้งจอกห่มอุ่นนุ่มนิ่มนอนฝัน
ส่วนหางฉันกระต่ายน้อยมีอะไรดี หางสั้น
ๆหางกุดกุด
หางสั้น
ๆหางกุดกุด
วิ่งรุดโลดไปเร็วรี่
สัตว์ตูไล่วิ่งไวหลบหนี
เพราะไม่มีหางยาวรุงรัง
อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้
กระต่ายเพิ่งเข้าใจ
หางสั้นกุดที่น่ารักของเขาไม่เกะกะเวลาวิ่ง
มีความสำคัญต่อชีวิตในป่าจริง
ๆแล้วทำไมจะต้องเปลี่ยนหาง
วันรุ่งขึ้นกระต่ายน้อยจึงไปงานด้วยความมั่นใจ
ขอขอบคุณไทย พี บี เอส ที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงความมหัศจรรย์